สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นนะครับ และเมื่อคราวที่แล้วนะครับที่พี่ไบร์ทนำตัวอ่า My Little Pony Equestria Girl Mini นะครับที่เป็นอ่า figure แบบ Equestria Girl นะครับมาแบบรีวิวกันแบบเร็วๆในคลิปที่แล้วนะครับพี่ไบร์ทก็เลยมาวันนี้นะได้ครบแล้ว คราวที่แล้วจะขาด Fluttershy กับตัว Rainbow Dash นะครับ แต่ว่ารอบนี้มาครบแล้วเพชรก็เลยเอามารีวิวกันให้ดูอีกทีนึง แต่ว่าในวันนี้เพชรจะยังแกะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะรีวิวกันให้ดูใกล้ๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบบว่ายอดสั่งจองที่ร้าน
คือเยอะมากๆ
คือเยอะมากๆจริงๆนะครับ พี่ไบร์ทสั่งมา สี่รอบแล้วครับสี่รอบรอบนึงก็ไม่ต่ำกว่าแบบสามสิบกล่อง คือตอนนี้แบบเป็นร้อยๆกล่องคือขายดีมากนะครับ มีน้องๆหลายคนชอบมาก เพราะว่าตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่า Equestria Girl อย่างที่น้องๆเคยเห็นกันนะครับ มันจะเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเป็นแบบหวีผมแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีกลุ่มแฟนคลับเด็กผู้ชายนะครับ รวมไปถึงพวกน้องๆผู้หญิงด้วยนั่นแหละ แต่ว่ากลุ่มเด็กผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบหวีผมนะครับ ส่วนน้องๆเด็กผู้หญิงเนี่ย คนที่มีแบบตัวมีผมอยู่แล้วก็จะซื้อซ้ำนะครับ เพราะว่ามันน่ารักเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวเล็กที่มีข้อนะครับ ก็เลยอ่าเอามาเล่นด้วยกันได้นะครับ แบบนี้เห็นไหมหน้าตาน่ารักมากเลยนะครับ แต่ว่าตัวเอ่อของเวอร์ชันนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันเรียกว่า wave หนึ่งละกันเนาะ เรียกว่าเป็นแบบว่าชุดเอ่อ signature ชุด original นะครับ จริงๆอ่าที่พี่ไบร์ทอัปเดตในงาน Toy Fair ปี สองพันสิบหก นะครับ ก็จะมีอีกหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นชุดเชียร์ ซึ่งชุดเชียร์น่ะมีตัว Sunset Shimmer มาด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดงาน prom นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต่อไปต่อไปนะครับ จะมีชุดอะไรอีก แต่ว่าไอชุดเซตใหญ่ๆที่พี่ไบร์ทให้ดูกันก่อน อันนั้นมันเป็นเหมือนเซตชุดนอนนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะขาดตัว Rainbow Dash ที่ไม่ได้ออกนะครับ ออกมาเป็น Pinkie Pie เป็นกล่องใหญ่ Rarity Applejack กล่องกล่องใหญ่เหมือนกัน แล้วก็กล่องกลางจะเป็น Fluttershy กับ Twilight แต่ว่าวันนี้พี่ไบร์ทจะเอามาให้ดูที่เป็น signature ก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเป็นชุดที่น้องๆชอบกันมากที่สุดนะครับ เรามาดูกันทีละตัวก่อนเลยนะครับ ก็เริ่มที่ Twilight นะครับนางเอกของเรานะครับ ก็ในลายของเล่นอันนี้นะครับ เขาก็จะใช้ชื่อว่า My Little Pony Equestria Girls Mini นะครับ ซึ่งเป็นแบบเหมือน mini figure ประมาณนั้นนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีตัวการ์ตูนที่เป็นแอนิเมชันเนี่ยออกมาด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น Twilight เห็นไหมว่าถึงจะเล็กนะครับ แต่ว่าเขาจะมีข้อต่อนะครับ ซึ่งสามารถดัดได้นะครับ นี่ตรงข้อเข่าด้วยรู้สึกนะ เห็นไหมครับ สามารถงอได้นะครับ อันนี้เป็นภาพด้านหลังนะครับ นี่ Twilight Sparkle นะครับ รูป art นะครับ ก็จะเป็นรูปที่อยู่ในโรงเรียน Canterlot นะครับ แบบนี้นี่นะครับ อันนี้คือราคาปกตินะครับ แต่ว่าที่ร้านพี่ไบร์ทจะราคาถูกกว่านี้นะครับ นี่ น่ารักมากเลยนะครับ ชุดที่ใส่ก็จะเป็นชุดแบบเขาเรียกว่าเป็นชุด original นะครับ เดี๋ยวพี่ไบร์ทจะ ได้ยินเสียงถล่มอะไรไหม <laughs> เดี๋ยวพี่ไบร์ทจะหาแบบ Equestria Girl ที่เป็นชุด original มาเทียบให้ดูนะครับ ว่าเหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ อันนี้คือ Equestria Girl แบบปกตินะครับ เห็นไหม ชุดเหมือนกันเลยนะครับ นี่รองเท้าก็เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้จะทาสีสีชมพูมาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ทานะ ของตัวนี้ไม่ได้ทา นะครับ แต่ว่าก็เป็นชุดเดียวกันนะครับ นี่น่ารักกันคนละแบบนะครับ มี cutie mark อยู่ตรงแก้มด้วย อ่ะ มาดูตัวต่อไปตัวอะไรดีตัวอะไรดีตัวอะไรดี
Rainbow Dash แล้วกันเนาะ อ่ะ Rainbow Dash นะครับ นี่เดี๋ยวนี้วางไว้ก่อนนะครับ
ตัว Rainbow Dash นะครับ ก็จะมี cutie mark อยู่ตรงแก้มเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ด้านนี้ใช่ไหมอันนี้อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ชุดที่ใส่อ่าถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ยเขาจะใส่กระโปรงนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ใส่กางเกงจะเห็นว่ามีข้อต่อตรงส่วนตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมมีข้อต่อนะครับ ส่วนเสื้อเสื้อเสื้อเหมือนกันนะครับน้องๆเสื้อเหมือนกันแต่ว่า cutie mark จากที่อยู่ตรงเนี้ยเขาย้ายขึ้นไปบนบนเสื้อนะครับ รองเท้าก็เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้จะมีแบบว่าทาสีแดงกับสีเหลืองนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ทานะครับ อันนี้เป็นภาพด้านหลัง นี่ น่ารักมากเลยนะครับ นี่ ฟิงฟิงโอเค มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีฉันฟลัตเตอร์ชายสวัสดีค่ะฟลัตเตอร์ชายเองค่ะ
<laughs> นะครับ ก็ น่ารักอ่ะ มีผีเสื้อด้วย นี่ นะครับ ใส่กระโปรงมาแบบ อุ้ยเหมือนกันเลยอุ้ย Fluttershy เหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> เห็นไหมเออตรงหัวรองเท้าก็เหมือนกันนะครับ นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ cutie mark มีแบบผีเสื้อสามตัวนะครับ เป็นแบบเรียงกันแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมคล้ายๆกัน น่ารักจังเลยอ่ะ Fluttershy อ่ะผมสวยมากนะครับ นี่ นี่ครับด้านหลัง มี Angel ด้วย Angel จะมากับเซตที่เป็นเซตกลางนะครับ โอปอก็มีมาด้วยเหมือนกัน นี่ไม่ใช่โอปอนี่นะนี่มันแมวตัวอื่น <laughs> ว้ายน่ารักจังเลยอ่ะ Fluttershy อ่ะนะครับ ตัวต่อไปเลยดีกว่า
ฟริง นี่ลาริตี้ สวัสดีฉันลาริตี้เองนะฮะ
<laughs> แรริตี้ก็มา มีสร้อยคอเหมือนกันเลย นี่มีสร้อยคอแต่ตรงนี้นะครับ เขาจะทาสร้อยคอเป็นสีทองนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีสีขาวนะครับ นี่ตัวกระโปรงแล้วก็มี cutie mark อยู่ตรงนี้นะครับ สวยจังเลยแรริตี้อ่ะ คือผมแบบว่า swan แบบเป็น curl สวยมากๆ แล้วก็มีเหมือนกิฟต์ cutie mark นะครับ ติดอยู่บนผมแบบนี้ นี่
ไงฉันสวยใช่ไหมล่ะ
<laughs> สวยเนาะว้าว นี่ อันนี้รองเท้า สวยมากเลยนะครับ
โอเค ตัวต่อไปก็คือ สวัสดี เพื่อนๆฉัน Applejack เอง
<laughs> Applejack นะครับ คือบอกเลยว่า Applejack เนี่ยพีคมากตรงใส่หมวกมา คือหมวกทำให้ชุดนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วด้วยความที่ชุดที่ออกแนว country ของ Applejack เราด้วยเนี่ย คือแบบน่ารักมาก รองเท้าก็จะมีเห็นไหมมี Apple อยู่นะครับ เป็น Cutie Mark นี่อันนี้แบบ แบบเป็นผมนะครับ นี่รองเท้าเหมือนกันนะครับ มีรูป Apple เหมือนกันด้วย แต่อันนี้มีลูกเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเวอร์ชันมินิมีสามลูกนะครับ นี่เหมือนกันเลย แต่ว่าเข็มขัดของ Applejack อันนี้จะทาสีแดงทั้งอันนะครับ แต่อันนี้ทาแค่ส่วนหัวเข็มขัดนะครับ นี่น่ารักอ่ะ พี่ไบร์ทชอบ Applejack มากเลยนะครับ ช่วงนี้ปกติชอบ Pinkie Pie แต่ว่าช่วงนี้แอบแอบมาหลงไหล Applejack ระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า Applejack น่ารักมากๆเลย
เอาล่ะตัวสุดท้ายกันแล้ว ขาดอะไรเอ่ย ขาดอะไรเอ่ย หนึ่งสองสามนับปี้นับปี้อัปปี้อัปปี้
Pinkie Pie นะฮะ โอ้โห ดูผมสิ น่ารักมากเลย ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าขายดีแทบจะแบบติดอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ของ minifigure เลยนะครับ นี่ตัว Pinkie Pie ของเรานั่นเองบอกเลยว่าผมเนี่ย คืออลังการแล้วก็สวยมากๆนะครับ ดูสิ
เดี๋ยวเอามาเทียบเอามาเทียบเอามาเทียบ
นี่รองเท้าเหมือนกัน กระโปรงก็เหมือนกัน นี่มีโบตรงนี้ด้วย และอันนี้ก็มีโบ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนโบยาวกว่านะครับ แล้วก็เสื้อเป็นแบบว่ากั๊กสีฟ้า แล้วก็มีหัวใจตรงนี้น่ารักมากเลย ดู cutie mark สิแต่ว่าพี่ชอบผม ผมแบบ เนี่ยที่เป็นหยิกๆแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ผมหยิกนะ เดี๋ยวพอแกะออกมาแล้วเราแบบจับลอนตรงนี้ก็เป็นลอนเหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะมี มีอ๋อแว่นที่เป็นนั่นมาให้ด้วย แต่ว่าอันนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้แบบเป็น accessory นะครับ ต้องซื้อแบบเป็นกล่องใหญ่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบ signature แบบเนี้ยเขาจะมีมาให้แต่ตัวนะครับ แต่ว่าจะได้ตัวที่ใส่ชุดแบบ original นะครับ นี่ถ้าเป็นแบบอ่ากล่องที่มากับ accessory เนี่ยจะเป็นกล่องแบบเอ่อเป็นชุดแบบชุดนอนนะครับ
ฮ่าฮ่าน่ารักจังเลย ดูสิ
สรุปแล้วน่ารักทุกแบบแล้วก็น่ารักทั้งสองแบบสองเวอร์ชันเลยไม่ว่าจะเป็นแบบมีผมหรือว่าเป็นแบบ figure นะครับ แต่ว่าตอนนี้ figure กำลังมาแรงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ได้ในเพจ Facebook ของ PONYTHSHOP ไปสั่งจองกันก่อนได้เลยนะครับน้องๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกของ ไลน์ Official โดยการกด add at PONYTHSHOP นะครับ อย่าลืมกด at sign ด้วยนะครับ น้องๆ เพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆ ของทาง PONYTHSHOP ถ้าน้องๆ ชอบตัวไหนนะครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่างเลยนะว่า ภายใน หก ตัวนี้ชอบตัวไหนมากที่สุดนะครับ แล้วเจอกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะดอกกี้กี้ค่ะ
ส่วนใครที่อยากไปงาน Thailand PonyCon สองพันสิบหก ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพนีคอน ดอท คอม อยากจะบอกว่าพวกเรามีไปแจกที่งานด้วยนะ ครบทั้ง หก แบบเลย ยังไงอย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ